Only at HomePro.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสุนัขพันธุ์เล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆมีปัญหากันไหมคะว่าน้องๆเนี่ยชอบกัดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเวลาที่เรากำลังยุ่งๆทำงานอยู่น้องๆก็ชอบมากวนบางครั้งเราก็อยากให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาใช่ไหมคะวันนี้ค่ะทาง HomePro มีสินค้ามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะทาง HomePro ก็เลยจะมาแนะนำรั้วสุนัข SPRING แบบ A ค่ะจะเป็นขอบรั้วแบบนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ขนาดค่ะก็คือขนาด100x60 เซนติเมตรและ70x40 เซนติเมตรแบบนี้นะคะรั้วสุนัข SPRING ค่ะจะช่วยออกแบบที่พักอาศัยให้กับสุนัขที่เรารักนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะแล้วยังช่วยแบ่งกั้นอาณาเขตภายในบ้านหรือคอนโดของเรานะคะให้ดูเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะรั้วสุนัขอันนี้นะคะเขาผลิตมาจากไม้แท้ก็คือไม้เต็งนั่นเองค่ะเขามีความแข็งแรงและดูแลรักษาง่ายค่ะสีสันนะคะก็จะเป็นแนวไม้แบบนี้เลยค่ะเหมาะมากๆนะคะสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กไม่ว่าจะเป็นปอมเมอเรเนียน ชิสุ ชิวาวา ปั๊ก หรือมอลทีสนะคะ คุณสมบัติของรั้วสุนัข SPRING นี้นะคะเราจะทำการขัดลบเสี้ยนให้ทุกชิ้นก่อนส่งมอบค่ะเพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะซี่ไม้นะคะมีความถี่แบบนี้แล้วยังมีกลอนล็อกประตูให้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไว้วางใจได้เลยค่ะว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะไม่ออกมานอกรั้วได้อย่างแน่นอนค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะก็มีความน่ารักมากๆเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ สามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยค่ะ รั้วสุนัข SPRING นี้นะคะนอกจากว่าเราจะได้ออกแบบที่พักให้กับสุนัขของเราแล้วนะคะยังเหมือนกับว่าเราได้ตกแต่งห้องพักของเราไปในตัวด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะที่ HomePro ออนไลน์และ HomePro Application ค่ะ